สุปฏิโมกข์ ทุกวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือน ตลอดทั้งในพรรษาและออกพรรษา นะ กิจวัตรนี้ เมื่อ ท่านทั้งหลายได้เข้ามาบวชที่วัดศรีเกตนันทาราม ถ้าได้อยู่ถึง กลางเดือนหรือสิ้นเดือน นะของเดือนไทย คือ ขึ้นสิบห้าค่ำ แรมสิบห้าค่ำหรือแรมสิบสี่ค่ำ ก็พระภิกษุที่บวชอยู่ในวัดนี้ ก็จะได้มีโอกาส ได้ฟังพระปาฏิโมกข์ พระปาฏิโมกข์นี้ก็ถือว่าเป็นการบรรยาย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ให้กับภิกษุ ซึ่งได้บวชเข้ามา ศึกษาหาธรรมะ เพื่อจะลงไว้ซึ่งศาสนาพุทธ แล้วก็สร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง และได้ทดแทนพระคุณค่าข้าวป้อนบิดามารดา นะครับก็ถือว่าเข้ามาบวชที่วัดศรีเกตนี้ ก็ ลำบากบ้างสบายบ้างนะที่ลำบากก็ต้องคือดูแล นะในการดูแลกวาด ลานวิหารลานเจดีย์นะ ในรอบอุโบสถนะ นะครับก็เข้ามาแล้ว ก็ได้มาช่วยกันดูแลวัด นะ เพราะวัดนี้ไม่ได้เป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ไม่ได้เป็น วัดของพระครูพิทักษ์สุนทร นะ ก็เป็นวัดแก่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่ได้เข้ามา อยู่ในอาวาสวัดศรีเกตนันทาราม แล้วก็ รวมทั้ง ผู้ใจบุญใจกุศล ที่ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล กับวัดศรีเกตนันทาราม
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระ สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมัน สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญ เยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆ เมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตัง นิอัตถปุริสปุคลาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆ โส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุ ปเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะสัทธาโสที ภาวันตุเต
ครับก็ ขอนำเรียน ถึงวันมหาสงกรานต์ ในวันพรุ่งนี้ พระคุณเจ้าใส่บาตรนะครับ ในวันพรุ่งนี้พระคุณเจ้าใส่บาตร โยมพระก็ต้องเตรียมขันข้าว มาถวายพระคุณเจ้าเพื่อให้พระคุณเจ้าได้ใส่บาตร ในวันมหาสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ ท่านที่มีอัฐิในวันพรุ่งนี้ ก็นำอัฐิธาตุของ บรรพบุรุษหรือผู้มีอุปการะคุณที่ล่วงลับไปแล้ว เอามาตั้ง ยัง ที่ สักการะบูชา แล้วยามค่ำคืนก็จะได้สวดพระอภิธรรม อัฐิธาตุ แล้วก็ บางสุกุล นะบางสุกุลรวม ในวัน ท่านก็ สวดพระอภิธรรมอัฐิธาตุ
เจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมผู้ใจบุญ ใจกุศล วันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ หรือว่าวันพระ ก็ถือโอกาส ได้ทำบุญสามวันนะโยม ปกติเราก็จะทำบุญกันแค่วันหนึ่งสองวันแต่สงกรานต์นี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสอันดีซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระ วันพรุ่งนี้ก็ เป็นวันสงกรานต์วันที่สิบ สามและวันที่ สิบสี่นะก็จะส่งน้ำพระสงฆ์ นะก็เราก็จะได้ทำบุญทั้งหมดสามวัน นะและในวันที่สิบสี่นะก็จะส่งน้ำพระสงฆ์ เวลาประมาณบ่าย สองโมง ที่ศาลา อเนกประสงค์ด้านหน้าวัด ส่วนวันนี้ ญาติโยมมาทำบุญแล้ว ใครจะ ส่งน้ำพระพุทธรูปก็ส่งได้เลยนะโยม ไม่ต้องไปถึงสามวัดทำบุญสามวันโยมก็ส่งน้ำ พระพุทธพระ พระสงฆ์เนี่ยที่วัดได้ตั้งสามวันเลย ก็มีนำรูปหล่อหลวง พ่อเพิ่มหลวงพ่อโต แล้วก็หลวงพ่อโสธร ก็ได้ส่งน้ำหลวงปู่เอี่ยมด้วย มีหลวงปู่เอี่ยมแล้วหลวงพ่อกุหลาบวัดใหญ่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ แล้วก็หลวงพ่อลิ อดีตเจ้าวาดวัดศรีเกตนันทารามโอยะถา ติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย โยโกภวะตาภิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค จตุมาเตภวันวันตรายโย ติยกายโยโกภวะตาภิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติยกายโยโกภวะอภิวาทนาสิริยตนิยจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ขันติอายุวันโนสุขังภาลัง
วันนี้ไม่ได้เทศนะเดี๋ยวไปเทศวันมหาสงกรานต์ แล้วก็ สำหรับวันนี้ ผ้าป่า สมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดศรีเขตนันทาราม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ ครับเดี๋ยวการกันเทศไว้ถวายพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวจะตั้งไว้เดี๋ยวจะ ไปไหนไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยกมาตั้งใหม่ นะครับ ครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ ทำบุญวันสงกรานต์ วันเรือนนี้ก็ทำอีกวันหนึ่งปีนี้จะทำสามวันด้วยกัน นั่นก็คือพรุ่งนี้จะมีการสวด พระอภิธรรมอธิธาตุให้กับ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่อยู่กำแพงวัดศรีเกตหรือว่าอยู่ที่บ้าน ก็เตรียมมาให้บางสกุลได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ กลางคืนประมาณหนึ่งทุ่มนะครับก็จะสวด พระอภิธรรม อธิธาตุนะครับ แล้วก็ วันที่สิบสี่ บ่ายสองโมง ส่งน้ำพระนะบ่ายสองโมงส่งน้ำพระ